วมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาติดตามช่วงเวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย กับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะตามแนวคิดเรื่อง AI และ Smart City ตอนที่ 5 ตัวอย่างเมืองอัจฉริยะในต่างประเทศครับ วันนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างการพัฒนาเมืองอัจฉริยะของต่างประเทศกันต่อครับ แม้สิงคโปร์นะครับเป็นเพียงเกาะเล็กๆ ที่เพิ่งเกิดใหม่ได้เพียงกว่า 50 กว่าปีนะครับและไม่ได้อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ แต่ก็มาพร้อมกับแนวคิด Smart Nation ที่รัฐบาลนะครับมีเป้าหมายที่จะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการพัฒนาประเทศนะครับให้เป็นประเทศปลอดเงินสด หรือ e-payment นะครับในทุกธุรกิจ และที่น่าสนใจนะครับมีการรวบรวมข้อมูลทุกด้านไว้ในฐานข้อมูลนะครับของรัฐบาล ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลา โดยมีระบบรักษาความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวของข้อมูลนะครับที่มีประสิทธิภาพ ส่วนในด้านสาธารณสุขและการแพทย์นั้นนะครับมีการพัฒนาแอปพลิเคชันชื่อ Health Hub สำหรับบันทึกข้อมูลด้านสุขภาพ นอกจากนี้นะครับยังได้นำเทคโนโลยี Telehealth มาใช้บริการด้านสุขภาพแบบออนไลน์ ถึงในบ้านนะครับเพื่อดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต รวมถึงได้พัฒนาแอปพลิเคชันช่วยบอกตารางเวลาและเส้นทางการเดินรถ ตลอดจนแอปพลิเคชันด้านความปลอดภัย และการรายงานอุบัติภัยหรือว่าเหตุร้ายในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินครับ อีกเมืองที่น่าจับตามองก็คือโตเกียวนะครับ ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องความร่วมมือกันของคนในชุมชน การให้ความสำคัญกับพลเมืองผู้สูงวัย ล่าสุดนะครับรัฐบาลญี่ปุ่นได้เปิดตัวนโยบาย Society 5.0 ที่มีเป้าหมายนะครับไปสู่สังคมดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ โดยให้ความสำคัญนะครับกับการขับเคลื่อนด้านข้อมูล การให้คุณค่ากับทรัพยากรมนุษย์ และการเปลี่ยนไปสู่สังคมของคนรุ่นใหม่ ทั้งยังมีเมืองอื่นๆนะครับที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองอัจฉริยะอันดับต้นๆของโลก ได้แก่ลอนดอน เมืองที่มีสตาร์ทอัพและโปรแกรมเมอร์มากที่สุดในโลกนะครับและมี Wi-Fi ตามที่สาธารณะทุกแห่ง เช่นเดียวกับนิวยอร์กที่มีการลงทุนสตาร์ทอัพปีละกว่า 7,000 ล้านดอลลาร์ และมี Co-working Space มากกว่า 100 แห่ง พร้อมเซ็นเซอร์อัจฉริยะ และเครือข่ายไร้สายตามย่านธุรกิจ ในขณะที่ปารีสนะครับก็มีโครงการ Paris Smart City 2050 ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างอาคารที่สามารถทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งการพัฒนาเทคโนโลยีควบคุมระบบการระบายน้ำและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ยังมีอีกหลายเมืองนะครับที่เข้าข่ายเมืองอัจฉริยะเช่น อัมสเตอร์ดัมและโซลนะครับไว้มีโอกาสทางสสอ จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งครับ และนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับกลับมาติดตามได้ทางจุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz เป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลา 8:55 น.และ 16:55 น.สำหรับช่วงนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect